โผล่ติดนิตยสารผู้ชายที่ใหญ่ที่สุดในโลก Men's Health จองกุก BTS ติดรอยสักมือที่ดีที่สุด สวัสดีทุกคนค่ะ เรื่องนี้แฟนๆ คงจะทราบกันดีว่า หนุ่มจองกุกศิลปินชื่อดังแห่งเกาหลีใต้ หนุ่มคนนี้ได้ตัดสินใจสักรอยตามที่เขาตั้งใจเอาไว้ ในช่วงปี 2019 ที่ผ่านมา แฟนๆ จะได้เห็นรอยสักนี้พร้อมกันคาดว่าเขาน่าจะสักปลายนิ้วมือมาจนถึงหัวไหล่กันเลยทีเดียว ลักษณะรอยสักมีเอกลักษณ์และสวยงาม มีความหมายกับตัวเขาเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นรอยสักคำว่าอาร์มี่ที่เป็นชื่อแฟนคลับของวง BTS โลโก้อาร์มี่ รูปมงกุฎ รูปหัวใจ รูปดวงตาอันกลมโตและยาวงอน สลักมือและคำเขียนอื่นๆอีกมากมาย และหนุ่มคนนี้ก็ยังไม่ออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับความหมายของรอยสักแต่อย่างใดล่าสุดค่ะหนุ่มจองกุกและมือของเขาได้รับการแนะนำในนิตยสาร Men's Health เมื่อเร็วๆนี้ เป็นนิตยสารสำหรับผู้ชายได้รับเสนอบทความนะคะที่ระบุว่ารายชื่อ 10 อันดับแรกที่เป็นแรงบันดาลใจรอยสักที่มือที่ดีที่สุดสำหรับผู้ชาย ด้วยการจัดวางและการออกแบบที่สร้างสรรค์และทันสมัย จึงไม่ควรแปลกใจเลยว่าทำไมรอยสักที่มือของเขาจึงกลายเป็นหนึ่งแรงบันดาลใจสำหรับคนอื่นๆที่จะวางแผนจะสักสักชิ้นและเหล่าคนดังที่ได้กล่าวถึงที่มีรอยสักที่มือนะคะที่เข้ามาอยู่ในรายชื่อ ไม่ว่าจะเป็นนักร้องสาวสวยอาริอานา แกรนเด เทรวิส บาร์เกอร์ คอร์ทนีย์ คาร์ดาเชียน และแฟนของเธอนั่นเอง เรื่องนี้แฟนๆต่างก็บอกว่า รอยสักของจองกุ๊กมีเอกลักษณ์ในตัวเอง รอยสักของจองกุ๊กสวยมากๆเลย รอยสักของจองกุ๊กไม่เหมือนใคร เราบอกได้ทันทีว่าเป็นรอยสักของใครรอยสักของเขาร้อนแรงและน่ารักในเวลาเดียวกัน และรอยสักของเขามีความคิดสร้างสรรค์ และสามารถสร้างแรงบันดาลใจได้นั่นเอง
ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ